ร่างกายถ้าใช่ของเราเราก็ต้องสั่งร่างกายได้ว่าอย่าแก่นะ อย่าเจ็บ อย่าตาย ซึ่งสามธรรมชาติเนี่ย ไม่มีใครในโลกได้ตามปรารถนา ว่าสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดานั้นอย่าแก่เลย มีใครในโลกทำได้ สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดานั้นอย่าเจ็บไข้เลย ท้าวสักกะทำได้ไหม ไม่ได้ ท้าวเวสปจิติจอมสูรก็ทำไม่ได้ พรหมกายิกาก็ทำไม่ได้ พรหมชั้นไหนก็ทำไม่ได้เพราะพรหมก็มีแก่มีเจ็บมีตายเหมือนกัน สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลยดังนี้ ใครทำได้บ้าง แต่มันจะตายเพราะเหตุใดก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ยังไงก็ตายแน่ใช่ไหม ไม่มีใครทำอะไรเลยก็แก่ตายไป นะ ไม่มีใครมาฆ่า ไม่เจออุบัติเหตุ ยังไงก็ต้องแก่ตายอยู่แล้วใช่ไหม แต่สัตว์เนี่ยกำลังเข้าใจผิด ไปเข้าใจว่ารูปเนี่ยเป็น ตัวตนของตน ก็เลยพยายามจะให้รูปเนี่ยมันไม่ตาย แต่รูปเนี่ยมันเป็นของตาย แต่นั้นมันเป็นความเข้าใจผิดของสัตว์ของผู้ยึดติด พอมันเข้าใจผิดไปแล้วเนี่ยมันก็เลยสำคัญว่ารูปนี้เป็นตน ก็เลยมีตนตาย